ข่าวด่วนจ้า ข่าวด่วน ข่าวด่วนมาแล้วจ้า ข่าวด่วนมาแล้วจ้า สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับพี่10บาทกันในแบบ Anime Reborn กันนะครับ และวันนี้นะครับผมวันพุธที่ 5 นะครับ ทางทีมงานเขาก็ได้ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าแต่ประกาศอะไรเดี๋ยวพี่10บาทจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นข่าวดีหรือว่าหลอกเป็นน้ำจิ้มให้เราดีใจกันนะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่10บาทพาไปดูใน Discord กันเลยเมื่อสักครู่นี้นะครับ วันพุธที่ 5 ก็คือวันนี้เลยนะทุกคนทางทีมงานนะครับ ผมเขาได้ประกาศมานะครับ เนื่องจากว่าทางระบบนะของตัว Anime Reborn ครับเขาได้มีการเปลี่ยนทีมงานใหม่ยกเซตนะจ้าง manager GM นะครับผมเพิ่มตำแหน่งสับคนเข้ามา ใครอยากรู้ว่าเป็นใครก็เนี่ยครับผมเข้าไปดูกันตรงนี้ก็ได้เลยนะทุกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่10บาทจะพาไปดูนะครับผม DZEEDSHOP ขายไก่เพชรราคาถูก มีทั้ง map Anime Adventure Anime Defender และ Anime Vanguard รับกด game pass rate ถูกทั้ง 3 map มีบริการเติม Robux แท้ rate ดี และยังมีโค้ดแจกอีกด้วย Hey guys สวัสดีครับทุกคน We wanna start this new page นะครับ ก็คือเขาต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่นะครับ ในการสืบทอด เหมือนประมาณว่าเป็นมรดกนะครับผมจาก AR ก็คือ Anime Reborn นะครับผมทีมเก่าเขารับช่วงต่อมาทำนั่นเองนะครับผมสำหรับคนนี้นะชื่อ กัปตันครอสนะครับผมกัปตันครอสนะครับ แล้วก็ and give you guys a choice นะครับผมเขาให้เราเลือกนะ the game you can and love เขามีตัวเลือกให้เรานะครับผมกับเกมที่เรารักไม่รู้ตอนนี้ทุกคนยังรักอยู่หรือเปล่านะ รู้สึกว่าหายไปนานนะครับผม We wanna ask you นะครับผมเขามีคำถามนะครับผมให้เราเลือก 2 อันนะว่าต้องการที่จะให้เราอัปเดตวันไหนนะ ประมาณนี้นะทุกคนถ้าพี่สบาทแปลไม่ผิดนะครับผมก็คือ tomorrow today นะครับผมไม่พรุ่งนี้ก็วันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสนะครับผมโอเค แล้วก็หรือทางเลือกที่2นะครับผมให้เราโหวตนะครับ ว่าเกมเขาจะทำการ drop the update ก็คือเขาจะอัพน่าจะอัปเดตอะวันศุกร์นะครับ ตอนนี้คนโหวตกันเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเริ่มโหวตอยู่นะ ใครที่เห็นคลิปพี่10บาทอย่าลืมเข้ามาโหวตนะครับ อยากให้เกมอัปเดตวันไหน คนก็อยากให้บางคนก็อยากแบบไม่พร้อมนะยังไม่พร้อมเล่นนะครับ ติด map นู้น map นี้อยู่เขาก็จะโหวตเป็นเลข2นะครับผมใครอยากให้เกมอัปเดตวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะครับผมเขาก็จะโหวตเป็นเลข1นะครับตอนนี้พี่10บาทจะโหวตเป็นเลข1ไปละกันนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ โอเคพี่10บาทโหวตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม Tester already นะครับผมก็คือเขาทำการนะครับผม test เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้นะครับผมถ้าทำการโหวตเสร็จแล้วนะครับผมเขาก็พร้อมที่จะปล่อยให้เราเล่นแน่นอนครับใครเห็นคลิปพี่10 บาทนี้ก็อย่าลืมรีบมาโหวตกันนะครับทุกคนอยากให้เกมอัปเดตวันไหนนะครับ
เบื่อกันแล้วใช่ไหมกับการทำงานจนไม่มีเวลาเล่นเกม ปัญหานี้จะหมดไปเมื่อน้องๆใช้ UgPhone
บริการเช่า cloud phone ไม่ว่าจะปล่อยบอทฟาร์มเพชรถึงแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือหรือปิดเน็ตก็สามารถฟาร์มได้ 24 ชั่วโมง เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น เพียงแค่กดสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ของพี่10 บาทหรือกรอกโค้ด10 บาทก็รับส่วนลดไปเลย 20 บาทต่อครั้งทุกคนครับผมใครที่เห็นคลิปพี่10 บาทตอนนี้นะครับอย่าเพิ่งออกไปโหวตนะทุกคนใครยังไม่ได้กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กันก่อนด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับเตรียม reroll อะไรให้พร้อมนะสำหรับอัปเดตหน้านะครับผมจะเป็น map Solo Leveling นะครับผมใครที่ ติดบอร์ดนะครับหลังจากทำการอัปเดตมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะก็อย่าลืมมารับของรางวัลนะครับผมก็จะได้ตามนี้เลยนะครับผม reroll ตัวละครลงตัวละครรับนะครับผมและที่สำคัญนะกล่องวาเลนไทน์พี่10 บาทไม่แน่ใจเขาจะเอาออกหรือเปล่าเขาเขียนว่า unlock time limit นะครับผมคือถ้ามันหมดเวลาแล้วอ่ะพี่10คิดว่าเขาน่าจะเอาออกแต่คิดว่าอันเนี้ยวาเลนไทน์อาจจะยังอยู่อีกหนึ่งซีซั่นน่าจะออกพร้อมกันแต่ว่าโอคารุนนะครับผมน่าจะออกก่อนครับโอคารุนตอนนี้ยังรับไม่ได้พี่10 บาทคิดว่าน่าจะอัพได้หลังจากอัปเดตนะครับน่าจะรับได้หลังจากอัปเดตโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะครับผมใครกดไลค์แล้วก็ไปช่วยโหวตกันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่10 บาทต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย